ได้ไม่เป็นไรฟัง
ประทับรอยมือ น้อยเป็นคนที่แบบว่าตัวบางมากอ่ะ แปะไปนี่เป็นรอยมือแอมเลยอะ ไปทำผิดไม่ได้เลยนะมีเกิดรอยง่ายมากเกิดรอยง่ายมาก
รู้เลย
เดินกระเพกเลย
เป็นไงครับพลังพี่แอน
น่ากลัวมากเลยครับ
ได้ข่าวว่าตะกี้เป็นรอยมือเลย
นี่ก็เป็นอยู่ครับ ใจหวิวเลย ปั่นไปปั่นมา
อันนี้เป็นบริการเสริมค่ะต่อให้ไม่ปวดก็ต้องทำให้พี่
อ๋อ อ๋อ มีทีมงานคุณภาพ
ทีมงานคุณภาพมีโบกด้วย พระเอกนั่นโอ้โหภูมิใจ
ผมจะนำเสนอ
ใจดำ
ใน
ให้ฉันได้รักเธอไปแบบนี้ แม้ว่ามันอาจดูไม่มี